สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็แอดเพียรก็ขอสวัสดีพี่น้องนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ พี่น้องจ๋ามาพบกับเพียรนะคะในแนวทาง หุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี และดาวโจนส์ปกตินะคะ พี่น้องจ๋าก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับเมื่อคืนนะคะ พี่น้องจ๋าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ แนวทาง วี ไอ พี นะคะ ดาว วี ไอ พี นะคะ ออก หกหนึ่ง กับ ห้าสอง นะคะ หกหนึ่ง วิ่งรูดหนึ่ง หนึ่งเข้ามานะคะ แต่รูดไม่ถึงนะคะ พี่น้องจ๋า รูดไม่ถึงเนาะ ส่วน ห้าสอง นะคะ ห้าสอง เข้าตัวเจาะนะคะ เด่นห้ามานะคะ ก็เข้าบนไปนะคะ ส่วน โจรโจรปกตินะคะ พี่น้องจ๋าโจรปกติ สามหนึ่ง นะคะ ตัวกลับนะคะ ก็หนึ่งมาสองเด้งนะคะ ก็เข้าไปนะคะ ทุกอย่างทุกแนวทางต้องไปกลับนะคะ พี่น้อง ส่วน สามสี่ นะคะ สี่มานะคะ ตัววิ่งนะคะ แต่เจาะไม่เข้านะคะ สรุปก็คือเข้า ดาว วี ไอ พี นะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ พี่น้องจ๋าแต่เจาะเข้าแต่บนนะคะ ตัวเด่นมาทั้งทั้งคู่เลยนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเด่นตัววิ่งมานะคะ ส่วนดาวปกตินะคะ สามหนึ่ง นะคะ ตัวกลับนะคะ พี่น้อง สามสี่ มาตัววิ่งนะคะ ก็ถ้าชื่นชอบนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับพี่น้องสายรูดนะคะ ก็โอเคอยู่นะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ ยังไปต่อได้อยู่นะคะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ควบคู่กันไปนะคะ พี่น้อง ก็เป็นการคำนวณตัวเลขนะคะ อาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไปตามลุ้นกันต่อนะคะ ส่วนวันที่หกเดือนห้าปีหกสี่นะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ วี ไอ พี และปกตินะคะ พี่น้องจ๋า วี ไอ พี จะออกเที่ยงคืนนะคะ ปกติจะออกตีสี่นะคะ เวลาโดยประมาณนะคะ พี่น้อง ก็แอดก็จะให้เด่นไปนะคะ ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะคะ เด่นศูนย์กับเด่นสองนะคะ ปากกาน้ำเงินหมดนะคะ พี่น้องจ๋าก็เลยเขียนปากกาแดงนะคะ ก็ได้มองชัดขึ้นนะคะ พี่น้องเด่นศูนย์กับสองนะคะ วิ่งนะคะ วิ่งห้ากับเจ็ดนะคะ มาเจาะมาเจาะกันนะคะแอดก็ลงให้แค่คลิปเดียวนะคะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี และปกติรวมยอดเลยนะคะลงให้แค่คลิปเดียวแค่ให้พี่น้องไปเป็นแนวทางนะคะ ถ้าเข้าก็คือเข้านะคะถ้าหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ก็มาเจาะศูนย์กันนะคะ ศูนย์ศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้านะคะแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะคะฝาเริ่มร้องแล้วนะคะพี่น้องจ๋า อากาศทางใต้วันนี้ทางชุมพรวันนี้ ฟ้ามืดครึ้มนะคะฝนจะตกนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าไม่ได้เยี่ยมพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะวันนี้ฟ้าร้องด้วยนะคะ ทำคลิป ด้วยด้วยความเสี่ยงนะคะวันนี้ ส่วนสองนะคะ กลับด้วยนะคะศูนย์สอง สองศูนย์นะคะพี่น้องกลับด้วยเด้อ ส่วนสองนะคะชอบนะคะ สองหนึ่งนะคะ สองสอง สองสาม สองห้านะคะแล้วก็สองเจ็ดนะคะ ถ้าพี่น้องสาย สายรูดรูดได้เลยนะคะพี่น้องไปกับทุกแนวทางนะคะ วันนี้ก็จะเน้นด้วยปากกาแดงเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าปากกาน้ำเงินน้ำเงินไม่ค่อยมีสีแล้วนะคะพี่น้อง ก็ แอดชอบนะคะศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์สองนะคะ ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะคะเมื่อวานของเมื่อวานพี่น้องสังเกตไหม เจ็ดห้าสองนะคะตัววิ่งมานะคะห้าสองนะคะตรงๆเลยนะคะพี่น้องจ๋าห้าสองตรงๆเลยนะคะ ถ้าเอามารวมนะแตกเลยนะคะสามตัวนะคะ วันนี้ก็ อย่าลืมนะคะส่วน ส่วนสองนะคะชอบสองหนึ่งนะคะสองห้านะคะสองเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้แอดก็อยากให้พี่น้องกันหนึ่งตัวนะคะ กันนะคะพี่น้อง มีกันด้วยนะคะวันนี้ในตารางมาแบบนี้นะคะ ตัวเดียวแขนแขนเผื่อมานะคะพี่น้องถ้าไม่มาก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ สองจิตสองใจนะคะพี่น้องจะเอาห้าดีหรือจะเอาศูนย์ดีรักพี่เสียดายน้องนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังนะคะสุขภาพอนามัยแข็งแรงแข็งแรงนะคะปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะจบคลิปก่อนนะคะ love love ทุกการติดตาม love love ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ